หันเลย
โดย
บางเทื่อก็ไปนั่งเบิ่งหมู่เล่นหมู่นี่
อืม ไปนั่งแบบไปซ่องปองเยี่ยมมาแล้วเนาะไปซ่องปองมาแล้ว จักอยู่บ่ <laughs> ยังเฮานะ มันหัวยังเนาะ <laughs> หัวดังแท้นี่
ถึง
เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีกันเด้อทุกคู่สุคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อพี่น้องทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่ อ่าบ้าน หรือว่าเฮือนของน้องแก้วเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้พากัน อ่าเข้ามาหาน้องแก้วเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตเยี่ยมยามตามไทยเพิ่นแหละพี่น้องเนาะก็หลายมื้อแล้วว่าซั่นเนาะที่ว่าบ่าวบุญเผยบ่ได้เข้ามา โดยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่า แยกย้ายกันไปพี่น้องผู้หนึงก็ไปทาง อ่าเฮือนของ น้องใหม่บ่เนาะโดยอาจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เข้าไปเบิ่งไปชมนํกันพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อ่ามาฮอด อ่าหน้าเฮือนหน้าซานน้องเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็อ่ามานํกันกับบ่าวเวียดพี่น้องกันสองคนเนาะ
รู้ๆเดาๆสบายดี
โดยสบายดีเด้อบ่าวเวียดเด้อ โดย ไว้ทีมงานเฮาไปทางใดมื้อนี้
แยกย้ายแยกย้ายเพิ่นขึ้นไปทางอ่าเฮือนน้องอ่าใหม่กับน้องแตงมื้อนี้
แยกย้ายบ่ โอ้เพิ่นไปก่อน
นี่คือเฮากับมาแวะน้องๆเพิ่นซะก่อน
มื้อนี้ อ๋อ
มาเยี่ยมยามเบิ่งก่อนเป็นจังไดว่าซั่นยันว่าล้มเอาเฮือนเพิ่นไปซะดอก
โดย อยู่อีบ่น้องเพิ่นน่ะ
อยู่เนาะก็อยู่หั่นแหล้วบ่อยู่สิไปไสเนาะ
อยู่เนาะโอ้ไปซะพี่น้องไปเบิ่ง อ่าไปชมไปถามไทยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยมาเมื่อกี้นี่ก็
เลย
แข่งผลมากับบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่าวเวียดว่ามีแต่ให้จอด
บ่จอดเฮ็ดจั่งใดเนาะ
บ่าวบุญเผยพาแข่งด้วยพี่น้องเปียกบ่ได้บ่าวบุญเผยกันเนาะ โดยอ่ะสบายดีเด้อน้องแก้วเด้อ
ไป
สบายดี ชื่อหยังเนาะเจ้านี่
ชื่อนุ่น
ชื่อนุ่น
โดย
โอ้เป็นหมู่กันบ่
โดย
หรือว่าญาติพี่น้องบ่คือว่าเป็นเป็นหมู่เนาะ
เป็นหมู่กัน โดย
โอ้น้องนุ่นนะ
ให้เรายับเข้าอีกแน่บ่เพิ่นไงเราสิตกเตียง
แม่นตกเตียงให้น้องยักเข้ามาอีกเนาะ คือนางคอนแท้นี่ <laughs> เออโดยพากันมาได้ใช้มื้อนี้น้องละ
งาเจียบางทีกี่ก็ตำหู
เอามากระทิน
โดย
โอ้ตำแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้ตำอยู่
โดย
โอ้บ่แม่นอยากเข้าบ่มากินข้าวแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วแล้วยังกินน้องลามมัน
กินลูกชิ้น
ลูกชิ้น
โดย
โอ้ข้าวกับลูกชิ้นเนาะ โอ้น้องนุ่นอายุจักปีแล้วเนาะ
สิบสี่
สิบสี่ปียังเฮียนอยู่บ่น้องละ
ออกแล้ว
ออกแล้ว
โดย
อ๋อออกแล้ว ออกออกปีกายนี่บ่
ออกตั้งแต่ออกได้สองปีแล้ว
สองปีนี้
เออสองปีนี้
โดย
อืมได้มาดินน้ำเฮือนน้องแก้วนี้
โดย
เฮือนเจ้าอยู่ไสซะ
อยู่พู้นบ้านเรา
อืม ที่ว่าอยู่ภาคทางนั่นบ่
โดย
โอ้ อ่าได้เห็นทั้งช่องของบอต้าบ่แม่นบ่เพิ่นเคยเข้าไปถ่ายบ่โอ้โดยโดยน้องแก้วก็ยิ้มเก่งแท้มื้อนี้วะ
โดย
<laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ได้ไปทางใดติน้องหลามมื้อนี้ติ
บ่ ฝนตก
เออฝนตก
โดย
แห้งเติบเนาะ
โดย
อ่าไหลเข้าตารางรุ่มเพิ่นก็เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเออตำหุ่งบ่ได้ตำเฮือนเจ้าของบ่จะไปตำอยู่บ้านเฮือนหมู่
อืม
เอออยู่เฮือนเฮือนเฮาเป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยัง
เห็นว่าตำกินด้วยเป็นหยังเนาะหลายสบายดีน้องล่ะน้องบ่
โดย
เออผู้นั้นก็แม่นบ่ผู้น่ะ
โดย
เออผู้นั้นก็น้องเออเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่น้องน้อยเพิ่นนี่
บ่
บ่ได้เข้าจักคนเลย
โดย บ่มีเงิน
เออแบบบ่มีเงิน
โดย
อ่าซื้อปึ้มซื้อซออะไรพี่น้องเนาะซื้อชุดการเรียนแหน่อ่าจะเข้าโรงเรียนอยู่บ่น้องล่ะเออเพิ่นก็อยู่ดินนำบ้านนำเพื่อนที่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้อยู่ตารางน้องแก้วเพิ่นว่าเนาะกินข้าวกับลูกชิ้นติแซ่บบ่กินข้าวกับลูกชิ้น
อืม ก็บ่แซ่บ
บ่แซ่บปานใด
โดยมัน
เอ อน้องนุ่นคือบ่ปากคือยิ้มเปื่อยๆอารมณ์ดีแท้นี่สองสาวนี่เนาะ <laughs> ไม่เห็นว่าเวียดบ่นี่
อืม <laughs>
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเว้าดินเว้าหัวกันไปเนาะพี่น้องเนาะโดยเป็นจังไดเนาะน้องแก้วช่วงนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดย
โดยเพื่อนบ่ได้หัวบ่ฝนแฮงแบบนี้
หัว
หัวคือเก่าเนาะ
โดย
โอ้โอ้บ่หันปีหลังใช่ละบัดน้องนุ่นไปทางใดน่ะฮะโอ้เพิ่นไปย้ายงัวบ่โดยเบิ่งพี่น้องเอ้ยนั่งซะก่อนอึ๊บเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเบิ่งสาบน้องแก้วเพิ่นอ่าที่ว่าทุกข์ยากเนาะพี่น้องบ่มีเพิ่นว่าเนาะอ่าในเฮือนบ่มีสาดบ่น้องล่ะเออสาดก็ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยอ้ายบ่าวบุญเผยสินั่งแท้เนาะบาดนี่ซะเนาะนี่นั่งเตียงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอออ่า <coughs> เฮ้ยหามมานั่งพี่มานั่งพี่ผู้น้อยนะโอ้นี่เป็นน้องของน้องแก้วเพิ่นชื่อชื่อนี่อะไรเนาะ
ชื่อทราย
ชื่อทรายบ่น้องล่ะอายุจักปีเลยหึจักปีจ้ะล่ะบ่ฮู้บ่
โดย
เออไผตัดผมให้เจ้านี่คือหล่อแท้นี่ฮะ
บ่ท่า
บ่ทาเออน้องทรายผู้หล่าบ่นี่
โดย
ผู้หล่าพี่น้องเอ้ยผู้นั้นก็แม่นบ่
โดย
เออแต่น้องทรายเบิดน้องสองคนกำลังอ่ากินได้พี่น้องเอ้ยซ้ำนี่เนาะกำลังดิ้นเออบัดอ้ายไปทางไหนบ่ได้อยู่บ่มื้อนี้
โดย
บ่ได้อยู่อ๋อกินข้าวแล้วบ่หำมื้อนี้
แล้ว
กินแล้วกินข้าวกับหยัง ฮะ เฮ้ยนั่นงวกไปทางไหนน่ะเบิ่งกล้องว่าวพี่ <laughs> บ่กินข้าวกับหยังมื้อนี้บ่าวถาม
กินข้าวกับตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง นี่ใช่ว่ายังบ่ได้ตำอยู่ ตำตำบักหุ่ง ไผตำให้เจ้ากินนะ บ่ไผตำให้เจ้ากิน
อ้าย
อ้าย เอออ้ายผู้นั้นบ่
โดย
โอ้ตำหุ่งก็เป็นบ่เจ้า โอ้ ตำหุ่งก็เป็นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่า พากันมาไสมื้อกิน
มันเป็นเรื่อง
มาลิ้น
มาแตะลิน เออเพิ่นมาแตะลินเพิ่นว่าเนาะ บ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ย้อนอ่าครอบครัวทุกข์ยากนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าอาศัยที่ว่าเป็นเอื้อยที่ว่าเป็นหลักเนาะ
โดย
ของข้าวนุ่งน้ำให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยแบบซักเสื้อผอกเสื้อผ้านี่ทั้ง น้องแก้วเป็นคนซักเครื่องให้เพิ่นบ่
ที่เฮาก็เฮาซักที่กับน้องเฮาตัวหนึ่งซัก
อ๋อน้องผู้นั้น
โดย
เออ คือมานั่งพี่ครับ มานั่งเตียงพี่ เออมานั่งใกล้เอื้อยเจ้านี่ เออ รอยถามนี่ชื่อหยังก็ผู้นี่
ชื่อเกอ
ชื่อเกอร์
โดย
อายุจักปีนะ
สิบ
สิบปี โอ้เจ้าช่วยเอื้อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่
ช่อย
โอ้นึ่งข้าวเป็นบ่นึ่งข้าว
หนึ่งเป็น
นึ่งข้าวก็เป็น
เฮ็ดหยังก็เป็นเบิด
ล้างถ้วยล้างบวงเฮ็ดกินก็ได้
ได้
อืม
ทอดไข่ตำหุ่งเฮ็ดหยังก็เป็น
โดยโดย ทอดไข่ก็ได้ ตำหุ่งก็แซ่บอยู่บ่ตำหุ่งเนาะ
แซ่บอยู่
เออแซ่บเนาะเออซอยเอื้อยก็ได้เลย เออซอยกันพี่น้องยังน้อยอยู่อายุสิบปี เคยเข้าโรงเรียนอยู่บ่น้องล่ะ
บ่เคย
ยังบ่เคยเลยก็แต่ใหญ่มายังบ่เคยเลย
โดย
โอ้อยากเรียนอยู่บ่
นักเรียน
อยากเรียน อืม
อยากเข้านำหมู่
เข้านำหมู่
อืมเห็นหมู่เข้าก็อยากเข้า
เข้าไป อ๋อเห็นหมู่เข้าแล้วอยากเข้า
อืม
แต่ว่ายังบ่เคยแบบเข้าเรียนเลย
แต่บ่ โดย
อืมเด็กว่าซำนี้กำลังเรียนนะพี่น้องเอ้ยซำนี้เนาะ กำลังอ่านได้เขียนเป็นได้ซำนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่น อ่าบ่มี ทุนหรือว่าไปร่ำเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นก็ว่า เห็นหมู่ไปโรงร่ำโรงเรียนก็อยากไปนำหมู่แต่ว่าเราบ่ได้เข้าพี่น้องเอ้ย อ่า แม่นเอื้อยบ่ให้ไปบ่
อืมบ่มีเงิน
บ่มีเงินเนาะพี่น้องเอ้ยแต่น้องแก้วเพิ่นก็ยังบ่ได้เรียนแล้วออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ นึ่งข้าวก็ไล่เพิ่นว่าเนาะทางน้องเพิ่นเก่งเก่งเก่งหลายเนาะ เออ ไผดึกนึ่งข้าวจังมื้อนี้
เธอก็อ้าย
เออบางเทื่อก็อ้ายช่วยกัน
อืม
เออ
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
โดย ไผตื่นก่อนกับผู้นั้นนึ่ง
อืม อ๋อมีมีมีแบบกะแบบผู้ใดตื่นก่อนน่ะแม่นผู้นั้นหนึ่งบ่
โดย
เออเจ้าได้ซอยหยังเอื้อยได้ฮะ
ได้แต่เปิดน้ำ
เปิดน้ำ
โดย
อ๋อถือว่าซอยกันพี่น้องเอ้ย
และแล้วก็ดังไฟ
เออของน้ำเพิ่นเออซอยเปิดน้ำดังไฟก็ได้
โดย
เนาะซอยกันพี่น้องเอ้ยเออน้องเพิ่นก็สองคน แบบน้องผู้นี้กับผู้นี้ก็ไปนอนอยู่บ่อนเดียวบ่น้องล่ะ
อืม
เพราะว่าเรือนหลังนี้มีแต่อ้ายนอน
โดย
เพราะว่านอนกันบ่ได้พี่น้องหัวเนาะสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหัวลงมาพื้นเปียกเบิดใหม่เนาะ
มื้อเช้านี้มันได้หัวเลยค่ะ
เออ มื้อเช้านี่ฝนแห้งบ่
โดยสาดนี่ก็เปียกหมดเลย
เออฝนตกแห้งมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยบ่าวบุญเผยมากับแข่งฝนมาเด้อน้ำทางน่ะว้าพี่น้องเอ้ยจนล้นถนนหนทางแหละอืมโดยโดยโดยอันนั้นงัวเจ้าบ่น่ะ
บ่ งัวพ่อเฒ่า
งัวปะเฒ่า
โดย
อ๋อนึกว่างัวเจ้านะเนาะ
บ่มีงัว
บ่มีเนาะเจ้าเนาะ
โดย
บ่มีงัวมีแต่ต้นโตนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเออบ่ได้ไปหารับจ้างไหนบ่
บ่ มันบ่มีทางไป
บ่มีทางไป
โดย
เออยันว่ามีทางไปเนาะบ่ได้มีไปหาหน่อไม้บ่ได้ไปบ่
บ่ มื้ออื่นพู้น
มื้ออื่นสิไป
โดย
หาเนาะ
มื้อเช้านี้ฝนตกแรงเด้อจ้ะ มันตกจนค่ำเลยนะ
โอ้เมื่อวานนี่บ่
เมื่อวานนี้ยังตกลิ้น
แห้งบ่วาน
แห้งก็
เออน้องนุ่นอ่าน้องขอโทษพี่น้องเอ้ยเนาะน้องแก้วอ่าลงสาบานที่บ่เมื่อวาน
บ่ เราบ่ได้เข้าศาสนานั้น
เออบ่ได้เข้าบ่
โดย
โอ้ศาสนาเพิ่นต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โอ้นี่เป็นศาสนาถือศาสนาทางใดน้องหลาแบบใด
ศาสนาคริสต์
กิจ
คริสตัง
กิจตัง
โดย
โอ้แบบพระเจ้าอะเนาะ
โดย
โอ้แบบเฮาแบบชาวพุทธพี่น้อง
มื้อวันอาทิตย์พู้นลง เฮ็ดพาข้าวลง
มื้อวันอาทิตย์
โดย
โอ้แต่ทางน้องแก้วเฮ็ดอยู่บ่
บ่มี
ฮะ
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
โดย
โอ้บ่มีเงินเฮ็ดเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ยเออหยังบัดนี้ <laughs> ที่วอดวอดเด้
นั่งอยู่เพื่อ
เออบ่ได้ไปหาไสเบ็ดบ่ครับ
บ่
ในบ้านทางน้องเพิ่นหาไสเบ็ดบ่ได้ใส่บ่
พอดีมื้อฝนตกก็บ่ได้ไป เพราะว่าบ่อยากให้ไปกลางคืนนะ
ย้านแบบอ่าไปเว้นก็ย้านเพิ่นแบบไปดินน้ำดินในย้านตกน้ำเนาะ
โดย
ดีแล้วบ่ให้น้องไปก็อย่าย้านว่า
เพราะว่าแบบ ยามน้ำบกแบบนั้นน่ะ ก็ไปซิดเบ็ดไปใส่นำก็ได้พอกิน ได้กบได้ปลา
อ๋อ แม่นช่วงนี้น้ำยังหลายน้ำมากบ่อยากให้ไปปานใดพี่น้องเอ้ยน้ำหลายย้านว่าตกน้ำตกในเนาะอ๋อมื้ออื่นทางน้องแก้วสิไปหาหน่อไม้
โดย
มามามาแกงกินนี่บ่คือแบบมาขายบ่น้องล่ะ
ก็คันได้หลายก็ขาย มีสิต้มจ้ำแจ่ว
อ๋อ
ว่าไปกับหมู่ขี่รถจักรไป
มาต้ม ไปกับหมู่
โดยบ่ได้ไปหาในห้วยนี่นะ ไปทางไกลแหน่นะ
ไปทางไกล
โดยเติมน้ำมัน้
โอ
ให้
แต่เราเติมน้ำมันใช้รถจักรหมู่แล้วไปนำกัน
โดยเพิ่นชวน
อ๋อเพิ่นชวนไป โดยโดยถ้าไปนำแถวใกล้นี่ บ่
มันก็บ่มีเพิ่นก็หาโดย
บ่มีบ่ อ๋อเพิ่นหาตัวหาเนาะ
โดย
เออผู้เพิ่นใกล้นะผู้เพิ่นหาเรื่อยเนาะ
โดย
เพื่อเราสิได้ไปเพื่อสิได้แบบพออยู่พอกินพอขายนี่ก็จนค่ำพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แบบหน่อไม้ไร่มันก็น้ำท่วมมันก็เน่า
หึคือว่าน้ำท่วมมันแบบอยู่อ่างอะดีบ่
เออแบบน้ำมันขึ้นนะ
อ๋อโดยพี่น้องเอ้ย
เข้าไปเมื่อวานนี้ก็ บ่ได้ซ้ำ
อืมๆๆๆ อืม เดี๋ยวช่วง อ่าหลังๆคืนนี่ยังมีไผเข้ามาอยู่บ่น้องล่ะ บ่ได้มีเลยบ่
โดย
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามาหาเยี่ยมยามทางน้องแก้วเพิ่นอีกว่าซั่น เออ เป็นจั่งใดน้องหลาอยู่ดีมีแรงอยู่บ่ช่วง
อยู่ดีมีแรงอยู่
เออแบบ มีแต่ไปดินน้ำหมู่เนาะตื่นมาเนาะ เออเห็นหมู่ไปโรงเรียนก็อยากไปโรงเรียน
โดย
เออ
หมู่ไปโรงเรียนเบิดก็บ่มีหมู่ลิ้น
คือแบบหมู่น่ะไปโรงเรียนเบิด
โดย
ยังเหลือแต่น้อง สองคนนี้
โดย
โอ้ ถ้าหมู่ไปโรงเรียนเบิดเลยเฮาลงไปดินโรงเรียนนำหมู่บ่คือมาอยู่เรือนบ่
บางทีก็ไปลิ้น
เดี๋ยวก็ไป
ไปดินหั่นเลย
โดยบางเทื่อก็ไปนั่งเบิ่งหมู่เล่นหมู่นี่
อืม ไปนั่งแบบไปส่องปองเยี่ยมหั้นแหล้วเนาะไปส่องปองหั้นแหล้ว
โดย
จักอยู่บ่ <laughs> ยังหำน่ะ มันหัวยังเนาะ <laughs> หัวดังแท้นี่
<laughs> ตึงตื้อ
เนาะ เออเคยอยู่บ่ เคยเข้าไปโรงเรียนน่ะเข้าไปส่องเบิ่งหมู่เรียนอยู่บ่เคยเนาะ
เคย โดยมันก็
เออ
หมู่มันห้องไปก็ไปเข้าห้องนำหมู่
เข้าห้องนำหมู่นั่งโต๊ะนำหมู่หั้น
อือ
และกะเป็นอยู่บ่ กะเรียนได้อยู่บ่
เรียนได้อยู่
อ่าเป็นอยู่บ่แบบเฮาแบบแบบเรียนเขียนนำหมู่นำหยังนี่เคยเรียนบ่
เคย
เคยเนาะ
โดย
เออเคยเรียนอยู่พุ่นน่ะเนาะพี่น้องเอ้ย เออ
หมู่ให้ลองเขียนเบิ่งก็เขียน
หมู่ให้เขียนเขียนลองเบิ่ง
อือ
เป็นอยู่บ่ตัวกอตัวคอกะ
เป็น
เป็นเนาะเออ
ดีแต่ยังรู้จักเงินแหน่ก็บ่ได้เข้าโรงเรียนกะ
คือ เงินนี่จักอยู่บ่เงิน
อยาก
เออรู้จักอยู่เนาะ เออ น้องเพิ่นก็คือว่าน่ะพี่น้องเอ้ยจิตใจเพิ่นนั้นอยากเรียนนั่นล่ะเนาะ แต่ว่าบ่มีเงินอ่าไป หาเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเรื่องปึ้มเรื่องสอเรื่องมิกนั่นน่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นเปิดไล่ หลายอาทิตย์แล้วเนาะน้องเนาะ
โดย
อืม อยู่ไสโรงทางโรงเรียนเจ้า
บ่อนน้องไอเดียเขา
อยู่ทางพุ่นบ่
โดย
โอ
ที่
้
ใกล้ๆบ้านสมพัฒน์นะยับลงมาอีก
โอ้บ้านพิมพัฒน์พุ่นบ่
โดยยับลงมาอีกมันสิมีโรง้เรียนใหญ่นะโรงเรียนมอ
โอ
แล้วก็ยับมาอีกบ่อนต้นสำสาใหญ่นะบ่อนมีตูบนั่นนะ
โอ้หั่นบ่
โดย
โอ้โรงเรียนแบบ ผู้น้อยก็ต้องหันอีก
โดย
อืมโดยโดยโดย เนาะพี่น้องเอ้ยทักตีก็อยากให้ทั้ง อ่าน้องเพิ่นได้ร่ำได้เรียนนั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าอย่างน้อยส่ำนี้พออ่านได้เขียนออกไปทางใดก็อ่าบ่มีผู้ต้มผู้หลอกพี่น้องเอ้ย <laughs>
บ่ได้หลายก็พอได้อ่านได้เขียนเป็น
อ่าอ่านได้เขียนออกอ่านได้เขียนเป็นพี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้เฮาบ่ได้เรียนเลยนี่มันจะเป็นแบบไปทางใดก็ปึกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะยันหมู่ตัวต้มมาแหล้วเอ่อคือน้องแก้วนี่ยังว่าอ่านได้เขียนออกแล้ว
โดย
เป็นแล้วเนาะอืมโดยโดยโดยมีแต่คนอารมณ์ดีมันยังคือว่าเขียนใส่ตะผากเจ้าของอะหึบ่
จักหมู่เทพใส่
หมู่แต้มใส่
เออนอนอยู่เออ
บ่จักเลยบาดนี้ นั่นแหล้วเพราะว่าอันน่ะบ่าวว่าอยู่ต้องเข้าโรงเรียนแล้วหมู่เขียนอ่าใส่ก็บ่จักบาดนี้เนาะ <laughs> น้องแก้ว <laughs> จนจะมักแต่เนาะอืมคือว่าเลขหยังล่ะเลขจะว่าบอกเลขบ่าวบ่จักเบิ่งหาบ่าวเบิ่งใกล้อยู่เบิ่งเลยพี่น้องอืมบ่าวสิมาซื้อเลขก่อนชาวบ้านนี่คักแน่ดีพี่น้องเอ้ยแม่นเจ้าบ่เขียนฮะเออพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอ้าวน้องแก้วเป็นหยังก็
จากเด็กมันมีแต่ไอกลางคืนก็ไอ
บ่สบายบ่
จากหักไปเป็นคิงไข่มันคันคอ
บ่ แบบคันบ่
โดย
อาการยังไอโลดเจ้ากินหมากกะทินลายไปจัก <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยเออโดยโดยเอาทางอ้ายเพิ่นไปเฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อซะ
บางทีก็คันฝนบ่ตกมีแต่ไปขึ้นขี้ซี่กับไปใส่เบ็ด ฉีดเบ็ด
ไปขึ้นขี้ซี
โดย เอ๊ะ
อืมระวังได้เนาะฝนน่าตกช้ำพี่น้องเอ้ยขึ้นขี้ซีนี่
รู้ลงมาเลย
ยันตกแล้วมันมื่นเนาะครับ
โดย
อืมโดยโดยอ่ามื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อบ่อนนั่นน่ะหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยทานนี่ซื้อเอาบ่น้องนี่
สามมุกซื้อมาให้
สาวมุกดาบ้านนั่นบ่อ๋อซื้อทานมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยโดยแบบน้ำกินเฮาซื้อบ่
โดย
ฮะ
โดย
ซื้อซื้อตุกเท่าไหร่ก็ตุกอัน
ตุกสี่พัน
สี่พันอืมตุกสี่พันพี่น้องเอ้ยแบบเฮาซื้อแต่น้ำแล้วก็ตุกไปคืนมันคือเก่าบ่
บ่ กระตุก อั่น อยู่ในเรือนแต่โดนนะ อยู่ในเรือนแม่เฒ่า แล้วก็เอาลงมาพี้
กระกระตุกนี่นะบ่
โดย
อ๋อแบบเฮาไปซื้อน้ำเฮาก็เทใส่เอามาคือเก่า
โดย เพิ่นอันนั้นเป่งให้เดะ
แบบ เป็นให้เลย
โดย
เออพี่น้องเอ้ย
ปีใหญ่แล้วมันโยนเลยรถ
ไปซื้ออยู่ไสน้องล่ะ
อยู่ร้าน
ทาง
บ่อนทางโค้ง
อยู่ห้าน
มันมีสองร้าน
อื มสิเบิดได้เนาะเออบ่ได้กินน้ำผลบ่
บางทีก็ต้มกิน
อืม เออนึกว่ากินน้ำผลซื้อน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า สิกินน้ำผลก็ย้านแบบ อ่าเปื้อนๆนั่นแหละเพราะว่า สังกะสงกะสีเพิ่นก็อ่าเข้าขี้เมี่ยงหัวพี่น้องเอ้ย
บางเทื่อยันแบบบางเทื่อก็จนได้ตองสามสี่เทื่อพู้นมันเป็นเม็ดน้อยๆนะ
อ่า โอ้เป็นเม็ดน้อยๆบ่
ขี้เมี่ยงแล้วก็
เมี่ยงแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเกิดสนิมเนาะว่าง่ายๆกับพี่น้องเอ้ย เพิ่นหลังหยอกหลังหญ้าเพิ่นก็แบบโต่งกินบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออก็เลยได้ซื้อน้ำกิน ตุกหนึ่ง อ่านี่ตุกเราเองเนาะที่ว่าไปซื้อ สี่พันถ้าถ้าเป็นตุกน้ำฮ้านเพิ่นนั้น
มันก็แพง
แพงเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
หกสิบหกสิบเจ็ดสิบเห็นเพิ่นว่าดอกจักแล้วเดี๋ยวนี้หั้นก็
โอ้ประมาณประมาณอยู่เจ็ดสิบเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดย สมมุติว่าเราซื้อมาตุกหนึ่งนี่ กินได้จักมื้อน้องล่ะ
ก็คันยามมันแดดมันก็เบิดไวสองสามมื้อมันก็เบิดแหละแบบเด็กน้อยเขาแล่นไปแล่นมาเขาก็มากิน
โอ้แบบ มาดีนำกันนี่มาเปิดกินโลด
โดย
โอ
แบบหมู่น้องเราหลายคนเด็กน้อยนะ
้ โดยโดย
เขาแล่นในเมื่อเขามามีกิน
อื มโดยโดย เบิดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ประมาณอยู่ สามมื้อเนาะ
โดยเดี๋ยว
สามมื้อ
แต่ข้าฝนตกเนี่ยมันได้สามสี่มื้อนะ
สามสี่มื้อแล้วบ่
โดย ฝนตกมันก็แบบบ่อยากน้ำหั้นนะ
อ๋ออีกอย่าง แม่น
มันอากาศเย็น
อากาศถ้าอากาศร้อนนี่ย้านประมาณอยู่สองมื้อเนาะ
โดย
เพราะว่าแบบหมู่มาดิ้นหลายแล้วกินเบิดพี่น้องเอ้ย แบบเราใช้แบบ อ่าต้มใส่แกงก็เอาน้ำมันนี่บ่
โดย
อ๋อแบบเราบ่ได้เอาน้ำก๊อกน้ำประปาบ่
บางทีก็เอาบางทีก็บ่ได้เอา
อ๋อบางทีก็บ่ได้เอา
เพราะว่าฝนตกแล้วมันขุ่น
โดยโดย อืมโต่งเอาแหล้วเนาะ แบบ เออมีกระถางอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยโต่งเอา โดยโดยอ่ามื้อนี้ก็มาอ่าเยี่ยมยามถามไถ่น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าอยู่ดีมีแฮงอยู่เพิ่นเนาะอยู่เรือนทุกมื้อเนาะน้องหลาเนาะบ่ได้ไปไสช่วงนี้ อ่าคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี้ทั้งน้องเพิ่นสิไปหาหน่อไม้ อ่ามาขายพอได้เงิน อ่า ซื้อใช้จ่ายในครอบครัวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเตอพุ่นน่ะเนาะ มามื้อนี้ก็อยู่นำกันสามคนเลยมื้อนี้ อ่าผู้นี้ยังบ่ปากไอ้ผู้นี้ดิ้นรถเฉย ปืดๆอยู่นี่ <laughs> เออผู้น้องลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืมยังบ่เห็นแต่อ้ายเพิ่นเนาะจักหน้าตาเป็นแบบใด ผู้นี้ อยากเรียนแฮงเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะอยากเข้าโรงเรียนเพิ่นว่าไปตัดผมให้เจ้าตัดมือเดียวกันบ่นี่
สามโม
ฮะ
บ่ท้า
บ่ตา
โอ้บ่าวถามบ่ โอ้เพิ่นตัดงามเด้อนี่เนาะ บ่าวก็บ่ได้ไปให้เพิ่นตัดให้ก่อน คักๆๆไงมานี่หน้าตาดีหล่อเด้อผู้นี้ โอ้เข้าโรงเรียนนี่แฮ่งสิหล่อเลยนี่เจ้านี่
อืมหากเป็นผู้สาวบ่มัก
แม่นไดอ่านหนังสือบ่เป็นเรียนบ่เป็นปึกผู้สาวมักแล้วนี่ ผู้ชายบอกว่ามื้อดินเฮือนข่อยเด้อบ่แลงบ่จักครับบ่จัก เออพี่น้องเนาะโดยนะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามไทยเด้อน้องเด้อมาอัปเดตเบิ่งเนาะ อ่าก็สิ <coughs> บ่าวก็บ่ได้มีนะว่าต้อนเนาะสิเอา เงินนี่แหละพี่น้องเอ้ยไว้ให้ทางน้องเพิ่นไปซื้อน้ำเพราะว่าน้ำเพิ่นสิเบิดแล้วเนาะ ถ้าซื้อไปซื้อมาให้เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าร้านเพิ่นอยู่ไสพี่น้องเอ้ย เออ น้องไปนี่คือแบบเบรกไว้บ่คือแบบเอารถแบบยูโรอหยังไปเอาบ่
บางทีก็เอาล้อบางทีก็ยืมรถคันว่าแบบน้าสาวอยู่นะ
โอ้ยืมรถ
โดย
โดยโดย จะเอาเงินไว้ให้พี่น้องเพิ่นแบบ ไปซื้อน้ำมาไว้กินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเอาน้องละ
ขอบใจ
โดยโดยโดย เอาอยู่บ่เจ้า ฮะ เอาอยู่บ่ เอาเนาะ อ่าบ่าวก็มีบ่หลายพี่น้องเอ้ย เออให้น้องน้อยเพิ่นก่อนเนาะ ได้เงินไปซื้อหยังซื้อขนมเป็นอยู่บ่ ฮะเป็นเนาะ
เป็น ได้เงินนั่นแหละนะ
อืมได้เงินแลนนะบ่ เอาล่ะ
หนุเอาหนุ
เด้อ อ่ะ โอ้นี่บัดนี้เนาะโอ้ยบ่าวก็ อ่าซ้ำสิให้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยไว้ให้น้องเพิ่นซื้อข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเอาจังใดก็ อ่ามื้อหน้ามื้อในบ่าวมาเยี่ยมยามถามไทยใหม่เด้อน้องเด้อโดยจังใดก็ขอให้น้องสู้ๆอ่าเพื่อน้องอ่ายังน้อยเนาะสองคนอ้ายแน่จังใดคือทั้งน้องแก้วเพิ่นเป็นผู้หญิงก็คืออ่าเฮ็ดอยู่ในเฮือนในชาตินั่นแหละพี่น้องเนาะซอย อ่าทั้งน้องแน่ อ้ายแน่ ทั้งน้องก็ซอยเอื้อยแน่เด้อ โดยซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวของเฮาถึงที่ว่าอ่าสิทุกข์ยากก็ต้องซอยกันเนาะ โดยจังใดก็ขอให้น้องแก้วอยู่ดีมีแฮงเด้อน้องหล่าเด้อ โดยเป็นคนดีตลอดไปว่าซั่นเนาะเอาบ่าวก็สิขอตัวกลับก่อนแล้วบัดนี้จังใดก็ อ่าสบายดีน้องหล่ะสบายดีสบายดี โดยแต่พี่น้องเลยเนาะ โดยก็ถือว่ามื้อนี้ก็มา อ่าเยี่ยมยามทำไทยทั้ง น้องแก้วเพิ่นพี่น้องเลย นี่ก็บอนของน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเลย เอ่อ บอนล่างถ้วยล่างบวงเพิ่นอยู่นี่ใกล้ของน้ำเลยว่าซั่น อ่านี่แหละเฮือนชานเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยผู้ เบิ่งสังกะสกกะซีกับปูกงปงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนกะเซแน่น้อยนึงแหล้วพี่น้องเอ้ย อ่าบอนตะลุมตะลางเพิ่นนี่บ่น้ำไหลเข้าไปเลยเนาะน้องเนาะ เออฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย โดย <coughs> โดยพี่น้องก็ถือว่ามื้อนี้ก็มา อ่าเยี่ยมยามถามไทยกับน้องแก้วเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาก็ถึกช่วงฝนตกค่ำเนาะผู้เฮือนเพิ่นก็หัวแน่พี่น้องเอ้ย คือว่านอนได้แต่อ้ายเพิ่นเนาะนอนนำกันหลายคนบ่ได้เพราะว่าเฮือนหัวเบิด หลังกะซีก็ เป็นลูกปุ้งป่งอยู่พี่น้องเนาะ โดย อ่ะก็คือสิปลา ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่าไล่มาหาทางน้องแก้วเพิ่น แล้วพอดีขึ้นมาทางนี้พอดีพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอาจังใดก็ขอบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคน อ่าที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบบุญผมขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุคนทุกคนหลายๆเด้อพี่น้องเนาะโดยเอาบ่าวบุญเผยก็ <coughs> มาเอานี่ก็จะได้อ่าขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเนาะมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่เนาะ อย่างไรก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ไปติดตามกันอ่า อ่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้หรือว่าคลิปนี้เนาะบ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย